สวัสดีค่ะ จุกหัวใจนุ่น รมิดาโพสต์ล่าสุดอ่านแล้วน้ำตาซึม วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 นุ่น รมิดาออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หลังเผชิญความสูญเสียครั้งใหญ่ร่วมกับสามีหลุยส์ สก๊อต จากเหตุภาวะมดลูกแตกจนต้องสูญเสียลูก โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้เปิดใจว่าไม่อยากให้ทุกคนจมอยู่กับความเศร้า และอยากให้โฟกัสไปที่การดูแลสุขภาพของนุ่นเป็นหลัก พร้อมขอเวลาและกำลังใจเพื่อก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ และยืนยันว่าจะกลับมามีรอยยิ้มและมีความสุขได้อีกครั้ง ล่าสุดนุ่นได้โพสต์ภาพผ่าน IG Story เป็นภาพสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเคยเป็นโลเคชั่นที่เธอและหลุยได้ถ่ายคลิปประกาศข่าวดี กับเรื่องราวตั้งครรภ์ในอดีต ภาพดังกล่าวเต็มไปด้วยบรรยากาศเงียบสงบและความทรงจำพร้อมข้อความสั้นๆ ว่าที่ที่ยิ้มได้และที่ที่คิดถึง นอกจากนี้นุ่นยังเลือกใส่เพลง God ของจัสติน บีเบอร์ ประกอบสตอรี่ดังกล่าว โดยเป็นท่อนเพลงที่สื่อถึงความคิดถึงและการจากลา ซึ่งสะท้อนถึงความรู้สึกลึกๆในใจของเธอได้อย่างชัดเจน เป็นกำลังใจให้คุณนุ่นนะคะ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ